มาจากน้ำมาผันแปรเป็นไฟฟ้าให้เราใช้แต่จากนี้ไปค่ะพลังงานแสงอาทิตย์จะเป็นพลังงานที่สำคัญที่จะมาทดแทนพลังงานไฟฟ้าที่กระแสจากน้ำ
ครับ ครับ อืม คือเขาบอกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของพ่ลังงานแต่มันยังไงอะเจ๊ผมงงมากกับพลังงานแสงอาทิตย์เออ
ใช นี่ไงเขาบอกว่างานครั้งนี้นะคะเขาบอกว่าได้นะคะ หัวเรือใหญ่ค่ะ
อืม
อย่างธนาคารกรุงเทพนะคะเขาขอจับมือกับบริษัทไทยโซล่าเอเนจีจำกัดหรือ
ครับ
TSE นะคะ
ครับ
ที่สนับสนุนทางด้านการเงินนะคะ มูลค่ากว่า 5,400 ล้านบาทค่ะพี่เต้ยค่ะ
โอ้โหไม่น้อยนะอืม
ลงทุนสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ PV 2 เฟส 10 โครงการ ครั้งแรกที่จะให้คนไทยได้มีโอกาสได้ใช้เขาบอกพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันแห้งเหือดไปเนี่ย
อืม อืม
มันก็สูญเปล่า
อ่ะ
ทุกวันนี้แดดมันร้อนมันแรงขนาดไหน
ใช่ใช่
เรานำมันกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่า
เฮ้ยก็ดีเพราะว่าแดดเนี่ยมันมีทั้งวันอยู่แล้วเออดีเหมือนกันนะฮะ
จริง นะคะและที่สำคัญเขาบอกว่าได้นะคะ หัวเรือใหญ่อย่างดรแคทเธอรีนมารีนนท์จ้า
ครับ
นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการและคณะผู้บริหารบริษัทไทยโซล่าเอเนยีเนี่ยจะเป็นหัวเรือใหญ่ที่นำทีมในการทำโครงการนี้
ครับ อืม
และแน่นอนจ้าภายในงานนี้นอกจากจะมีหัวเรือใหญ่อย่างดรแคทเธอรีนแล้วนะคะ
ครับ
ยังมีคุณชาติสิริโสพลพานิชกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงเทพอีกด้วยที่จับมือการเซ็นสัญญาในครั้งนี้นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีนะคะนักแสดงสาวค่ะ คุณสิริต้าเจนเซ่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เป็นคนรุ่นใหม่แต่ใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม
โอเคครับ อ๋อดีนะอืม
ไปร่วมงานด้วยค่ะ เจอตัวสาวศรีริต้าในงานก็ต้องขออัปเดตสักนิดนึงดีกว่าค่ะพี่เต้ยค่ะ
ครับ ครับ
ละครตอนนี้มณีสวัสดิ์
เออ
แรงมาก
ครับ
อยากรู้ว่าเนี่ยน้องศรีริต้าของเราเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะเขาบอกว่า
ครับ
CG ของเรื่องนี้สุดยอดมาก
อืม
พี่ชายจัดเต็ม
คือดี คือดีใช่ไหมอ๋อโอเคครับ
ใช่อลังการมากค่ะ แล้วก็เรตติ้งเขาบอกว่าตอนนี้เห็นบอกว่าวัดเนี่ย
อืม
วันแรกเนี่ย8คะแนนเนี่ยนึกออกไหมถ้าตีเป็น
แปดก็โอเคอะถือว่าโอเค
10% ก็ 8 สูงนะ
ถือว่าโอเคอยู่
เขารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ผลงานชิ้นต่อไปของศรีริต้าจะมีอะไรบ้างนั้น
ครับ
เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันค่ะ
ครับ
ดีค่ะ คนก็ให้การตอบรับดีมาก แล้วก็ ดีค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็กระแสละครออกมาดีมากค่ะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการชมในด้าน CG เอง แล้วก็ในเนื้อเรื่องเองว่าเข้มข้น
อ่าฮะ
แล้วก็ดูแล้วไม่เบื่อติดเพราะว่าละครแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
อ่าอ่า
แล้วก็ชมเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมชมทีมงานนักแสดงทุกคนก็อยากจะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับกระแสตอบรับทั้งจะชมหรือจะติอะไรก็ตาม
อืม
เราก็รู้สึกดีใจที่คนได้ดูละครเรื่องนี้ เพราะว่าทีมงานนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทำเต็มที่เลยค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงตอนแสดงเนี่ยเราก็ต้องใช้จินตนาการอยู่แล้วเพราะมันไม่มีจริงๆเลยอะค่ะทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้นมาหมด
ที่ยังไม่เห็น อ่า
มันก็จะเป็นการแสดงที่นักแสดงจะแสดงคนเดียวซะส่วนใหญ่อะค่ะแล้วก็ใช้จินตนาการแต่ว่าพอมันออกมาแล้วก็โอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะกับ CG ของประเทศไทย แต่ว่าออกมาก็เกินความคาดหมาย แล้วก็ทีมงาน CG ของประเทศไทยก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่เลยอะค่ะให้มันดูสมจริงที่สุดค่ะเพราะว่าจะใช้งูจริงเล่นก็ไม่ได้
ผู้ใหญ่ใน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับครุฑเกี่ยวกับตำนานความเชื่อของคนไทยก็ต้องสร้างขึ้นมาค่ะ เรตติ้งดีมากๆ ก็วันแรกก็ได้ 8 อย่างล่าสุดที่ on ก็ได้ 9 ถือว่าสูงมากๆเลย แล้วก็อย่างนายก็มาชมอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ก็เราก็อยากจะตั้งใจทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณคนดูด้วยค่ะ ผลงานเรื่องต่อไปนี่คือเปลี่ยนเป็นอีกแนวหนึ่งเลยอะค่ะ เรื่องต่อไปก็คือเปลี่ยนมาเป็น comedy บ้าง เป็นอะไรเบาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้เรื่องฟาร์มเอ๋ยฟาร์มรักก็จะสอนเกี่ยวกับการรักผืนแผ่นดินไทยรัก ฟาร์มที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเราค่ะ คือในเรื่องเราจะเป็นคนทำฟาร์มเป็นเจ้าของฟาร์มหมื่นไร่ แล้วก็ ทำฟาร์มโคนมอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลผืนแผ่นดินที่เรารักที่หวนแหน คือใครมาขอซื้อก็ไม่ยอมขายอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เรื่องราวเป็นเรื่องราวเบาๆ เป็นรัก romantic comedy จะเน้นไปในด้านนั้นไม่มีดราม่าค่ะค่ะ
ก็นี่เลยนะจ๊ะ อย่างที่สาวซีริต้าเจนเซ่นของเราบอกค่ะพี่เต้ยค่ะกระแสของละครมณีสวัสดิ์ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเรตติ้งดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
CG ต้องบอกว่าเลิศมาก ฉันดูแล้ว
นี่ไง รอติดตามกันต่อไปมากันอีกหนึ่งงานนะสำหรับภาพบรรยากาศนะครับแถลงข่าว
ค่ะ
20 คนสุดท้ายนะของ Thailand Vocalist Award 2013 นั่นเองนะซึ่ง เขาบอกว่าหลังจากที่ได้ 20 คนนี้แล้วนะฮะก็จะส่งน้องๆเนี่ยไปเรียนร้องเพลงเดี่ยวกับครูฟ้าใสก่อนที่จะขึ้นมากันประชันในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ที่สำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะ
ผู้ชนะฮะเขาบอกว่าได้รุ้นรับรางวัลเรียนร้องเพลงกับ Berklee College นะฮะ of Music ที่บอสตันสหรัฐอเมริกามูลค่ากว่า 200,000 บาท
ห
โอ้โหูเจ๊คิดดูว่า
ยไม่ธรรมดานะ
มีตังอย่างเดียวไปไม่ได้นะอย่างนี้นะ
จริงจริงนะ
พร้อมตั๋วเครื่องบินไปกลับด้วย
แล้วก็เงินสดอีกมูลค่า
100,000 บาทโอ้ยนะฮะ
100,000 บาท เยอะนะ แล้วเขาบอกว่าภายในงานยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะกรรมการกิตติมศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นครูฟ้าใส
ครับ ครูเป็ดมนชีพ
ครูเป็ดมนชีพ
ครูบิ๊กนะฮะแล้วก็มีกิฟซี่วานิดาเอ๊ะมายังไง
สาวคนนี้ต้องบอกว่านะคะเขาก็มาจากการประกวดร้องเพลงเหมือนกัน
อ๋อถูกต้องใช่ฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เกอร์ลี่เบอร์รี่เขาบอกว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ชมผลงานกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เลยมีข่าวอัปเดตของกิฟซี่มาฝากกันใช่ไหมคะพี่เต้ย
ถูกต้องตอนนี้ยังไม่มีเพลงครับแต่ว่าจะมี
มีอะไรจ๊ะ
photobook เขาบอกว่าเป็นแนวโรแมนติกผสม erotic โอ้โหคิดดูคุณกิฟซี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแนวแบบว่าเซ็กซี่
เซ็กซี่
แนวสั้นๆ
อ๋อจริงๆนะฉันบอกตามตรงนะกิฟซี่เนี่ยแค่เธอใส่เสื้อยืดเธอก็เซ็กซี่นะเพราะว่าแววตากับริมฝีปากสีริมฝีปากเธออะ
ใช่ แต่ต้องไปรอดูว่าคอนเซปต์ใน photobook จะเป็นอย่างไรมันจะเซ็กซี่มากขนาดไหน
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
นะฮะ มีแค่นี้แหละครับ ไปชมกันเลยครับ
<laughs> ก็เราไปฟังกันค่ะ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป
จริงตอนนี้ในส่วนของ production หรือว่าอะไรทั้งหมดเนี่ยคือเสร็จแล้ว แต่ว่าคือได้ออกมาเป็นรูปเล่มแล้ว อันนี้เหลือรอแบบผลิตและจัดจำหน่ายอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของกิฟละก็จะเป็นทาง ผู้จัดจำหน่ายเขาเป็นคนจัดการนะคะ ก็ได้ยินมาว่าก็เร็วๆนี้อาจจะเดือนนี้หรือเดือนหน้าหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็คงไม่ใช่นี้อาจจะไม่ใช่ในช่วงซัมเมอร์เพราะเราไม่ได้เป็นสไตล์แบบแฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะ ภาพที่ออกมาคือมันจะเป็นตัวตนของเรามากๆ คือกิ๊บมองว่าคือในหนึ่งชีวิตเนี่ยคือควรจะทำอะไรที่เป็นแบบที่เราเป็นไม่ใช่เป็นแบบที่คนอื่นอยากให้เราเป็น ก็เลยคิดว่ามีโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยคงทำแค่ครั้งเดียวอะค่ะ ก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นแบบ ลุคนี่จะเป็นแบบ natural มากๆ แล้วก็คือหน้าเนอร์ก็อาจจะเห็นแปลกตาไป เพราะว่ามันจะเหมือนแบบแทบไม่แต่ง คือ pure มาก แล้วก็ ด้วยโทนของภาพก็จะเป็นดู โรแมนติกโรแมนติกหน่อย แล้วก็อาจจะ มีความแบบ erotic บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นมีเซ็กซี่บ้างแต่ว่า มันก็เซ็กซี่มากมากมากที่สุดตั้งแต่คลิปเคยถ่าย ใช่ มันจะไม่ได้เป็นเซ็กซี่แบบ hard sell มันจะเป็นเซ็กซี่ที่แบบว่า คือมันเป็น art art แล้วก็มันจะ นัวนัวอะไรเงี้ย นัวนัวใช่ภาพมันจะนัวนัว ใช่นัวนัวใช่เพราะกิ๊บจะเป็นคนจะชอบเบลอๆอยู่ตลอดเวลาแบบ <laughs> นัวนัวด้วยโทนภาพโทนอะไรก็จะนัวนัวไม่ชอบภาพชัดๆอะไรเงี้ย ถ้าคนแบบว่ามองว่าภาพที่เซ็กซี่ก็คือภาพที่แบบว่า ทำท่าเซ็กซี่มากๆ แล้วภาพชัดมากๆ เห็นอะไรชัดๆ แล้วแปลว่าเซ็กซี่อาจจะไม่เซ็กซี่เล่มนี้แต่ว่ามันประมาณนั้นมันเป็นแบบของเรา นานมาก <laughs> ก็คือถ่ายไปเรื่อยๆ ไม่ชอบก็ไปซ่อมใหม่ด้วยนะอะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาเป็น10วันนะคะแต่ว่าคือไม่ได้ถ่ายติดๆกัน เราไปถ่ายช่วงนี้เอารูปกลับมาดูเลือกไม่พอไปถ่ายใหม่ โอเคเซตนี้ไปถ่ายตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือทำมาเรื่อยๆโปรเจกต์นี้ที่เริ่มคิดมาจริงๆอ่ะ3 ปีที่แล้ว แล้วก็ติดน้ำท่วมติดอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็คือยืดมาเรื่อย ๆ ที่ผ่านมาก็คือจริงๆจะออกปลายปีที่แล้วอากิฟไปเมืองนอก กลับมาปลายปีนี้อะไรคือมันติดปัญหาหลายอย่างมันแต่ก็ไม่ได้งานอะไรที่เร่งรีบอะค่ะ เราไม่มี ว่าต้องออกเดือนไหนมันไม่ได้มีหัวหนังสือคือเราทำเอง ผลงานพอใจแค่ไหนคือจริงๆแล้วคืออะไรก็ตามที่เรามองไว้ 100% มันก็จะได้ตาม ไม่ 100% ใช่ไหมคะแต่ว่าก็ถือว่าก็ได้นะ 70-80 อะไรเงี้ยก็ได้อยู่แต่มันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยเหนื่อยมากก็ไม่ทำแล้ว <laughs> คือแบบเหนื่อยมากคือมันยากมากจริงๆอะที่เราจะต้องแบบดิวทุกอย่างด้วยตัวเองเริ่มต้นตั้งแต่ไปหาสปอนเซอร์เองแล้วก็ หาช่างภาพ หา ช่างแต่งหน้าจะเอาใครใครคือสไตลิสต์ใครอะไรยังไงชุดแบบนี้แบบนี้เอาไม่เอาอะไรเงี้ยจนถึงช่วยกันเลือกรูปจนถึงทุกอย่างก็คือทำเองทุกขั้นตอนมันก็ยากมากอะลำบากมันจะค่อนข้างจะ ทำงานกับคนหลายๆคนมันก็ สื่อสารกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่อะค่ะ เพราะว่ากิ๊บมองว่าอันเนี้ยคือหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมานานแล้วเราก็อยากจะถ่ายในแบบของเรา แต่หลังจากนั้น เราก็อาจจะไปถ่ายในแบบ ที่คนอื่นจ้างให้ไปถ่าย ก็เป็นไปได้เป็นแบบ ที่เขาอยากให้เราเป็นแต่ว่าไอ้แบบที่เราเป็นเราทำเองก็คงไม่ได้ทำแล้วอันทำอันเดียว มันไม่ก็คือมันก็คือแบบเนี้ยเราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในวัยที่น่าจะดีเหมาะสมแล้วไม่เด็กไปแล้วก็ไม่ได้แก่อะไรเงี้ยที่จะถ่ายอะไรเงี้ยก็คงทำแค่นี้อะค่ะ
ครับนะฮะก็อัปเดตกันไปแล้วสำหรับกิฟซี่นะฮะหนุ่มๆครับเตรียมตัวกันได้เขาบอกว่าจะถ่ายเป็นครั้งเดียวและครั้งแรกในชีวิต
ค่ะค่ะ อืม อืม
ครั้งเดียวจบ
อืม
นะฮะเดี๋ยวรอดูติดตามว่า ออกมาแล้วโรแมนติกและอีโรติก
ขนาดไหนนะ
จะเป็นยังไง
เชื่อว่าจัดเต็มแน่กิฟซี่จ๋าใบเตยถอยแน่
นั่นนะสิ
<laughs> เอามาอีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะ ที่เป็นพิธีกรสาวของงานงานนี้นะคะสำหรับน้องไข่มุกนะคะชุติมา
ครับ อืม ครับ
สาวคนนี้ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่รับตำแหน่งมานะคะณวันนี้ดีกรีความสวยความเซ็กซี่ก็มิได้น้อยหน้านะคะ
อืมครับ
เรียกได้ว่านะหลาย ๆ คนก็จับตามองและวันนี้มีโอกาสเจอตัวสาวไข่มุกชุติมานะคะก่อนหน้านี้ไข่มุกไม่ค่อยได้เปิดตัวว่าคบหาดูใจกับใคร
ครับ ใช่ใช่
แต่วันนี้ค่ะมีโอกาสได้คุยกันแล้วค่ะ ถามซะเลยดีกว่าค่ะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยที่เปิดตัวเนี่ยนะจ๊ะคบกันมานานเท่าไหร่แล้วนะคะ
อืม ครับ อืม
ใครเป็นคนโรแมนติกกว่ากัน แล้วก็มีโอกาสได้พาไปเจอกับที่บ้านแล้วหรือยังนะคะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยที่บ้านของน้องไข่มุกเนี่ยเขาว่าอย่างไรบ้างเขาบอกว่าหนุ่มแดนคนนี้ถูกใจมากจริงหรือเปล่า
ครับ เออ
แล้วหนุ่มแดนเขาเคยบอกไหมว่าเขาประทับใจอะไรตัวน้องไข่มุก
อืม
และที่ตอนนี้ชีวิตความรักเป็นอย่างไรบ้างนั้น หวานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปอัปเดตกับไข่มุกชุติมากันดีกว่าค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อัปเดตความหวานเราสองคนต่างทำงานนะคะ ที่ร้านแดนฟรีสที่ร้านไวบาร์ที่สุขุมวิท 19 ก็จัดงาน booking เต็ม มุกก็เป็นพิธีกรทั้งวัน
อ๋อก็เสร็จงานก็มาเจอกันครับครอบครัวอะไรเงี้ยครับพรุ่งนี้ก็ครบปีพอดี
แดนเขาก็มีอะไรประทับใจตลอดเวลาค่ะ อย่างวันเกิดไข่มุกเขาก็ซื้อไข่มุกที่แบบปูดเบี้ยวมากอันนึงให้ ปกติเขาจะซื้อแบบกลมๆแบบคัดมาใช่ไหมคะนี่แบบว่าเบี้ยวแต่ก็สวยของสวยในแนวของมันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องแบบ perfect ก็ได้ เพราะว่า สิ่งที่เป็นธรรมชาติมันก็สวยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เราก็แบบ แอบปลื้ม ก็โอเคค่ะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ วันเกิดคุณพ่อไข่มุก พี่แดนก็ไป Happy Birthday ก็เพิ่ง1 มกราที่ผ่านมาก็ครั้งแรกที่เจอคุณพ่อคุณแม่ไข่มุกอะค่ะเขาก็เซอร์ไพรส์เล็กน้อย เพราะว่าเราก็แบบเราก็คบกันสองคนเราก็ไม่ค่อยได้บอกใครใช่ไหมคะแล้วเพราะว่าเราอยากเรียนรู้กันซึ่งกันและกันเอง แต่ก็ลูกสาวรักใครเขาก็รักนะคะค่ะใช่ค่ะ เขาก็บอกว่าพี่แดนเป็นคนมีอารมณ์ขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีมุมมองที่แบบเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับปัญหา อีกมุมหนึ่งที่แบบคนธรรมดาไม่ค่อยมองกัน
อ๋อ
ซึ่งแบบตลก
แย่แล้ว
แย่แล้ว ไม่แต่ดีแต่ดี
แหมดูจากแววตาไข่มุกแล้วก็น่าจะรู้นะจ๊ะว่ามีความสุขมาก
ครับ น่าจะ in love มาก
มาก ๆ เลยค่ะจ้ะ
รอลุ้นแล้วกันให้ถึงวันนั้น
นะ
วันที่ดีๆ
แล้วพี่จะไปร่วมงาน
เรา <laughs> ก็เชิญหรือเปล่า
เขาเชิญสิ
อ๋อโอเค
ไข่มุกจะไม่เชิญฉันได้อย่างไรกล้าเหรอจ๊ะไข่มุกชุติมาเอาไม่ใช่
เออ <laughs> อ่ะ
เอาวันนี้เวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะก่อนจากกันไปเหมือนเคยนะคะ
ถูกต้องครับ
ที่อยู่ด้านล่าง ให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายค่ะเข้ามาติชมรายการได้นะคะ
ครับ หรือว่าใครอยากจะดูรายการย้อนหลังครับเข้าไปกันได้ครับที่ www.intv.co.th นะครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ